เจครับ โอ้ ชีวิน อุ้ยสวย โอ้โห โคตรสวยเลย โคตรสวย บอกเลยว่าโคตรสวย สวัสดีครับพี่แลมโบ้
สวัสดีครับผม
นี่แลมโบ้ในตำนานผมดูจนจบเลยพี่
สวัสดีครับกับจ๊อบมัน
ฮะ <laughs> วันนี้มาดูทีมชาติไทยเป็นไงบ้างครับพี่ดูแล้ว
ก
น่าจะครึ่งหลังครึ่งแรก
็
1-1 ครึ่งหลังจะเป็นยังไงครับดูแล
ครึ่งแรกเหมือนกับว่าเครื่องยังไม่ติดนะครับ
จากการ ครับ
ก็ยังอุ่นๆอยู่แต่ครึ่งหลังน่าจะมันฮะแต่เขาตัวใหญ่มากฮะแต่เห็นได้ว่าพัฒนา
ใช่ไหมครับ พี่เจี๊ยบ
เชียร์ทีมไทย
เป็นไงครับบรรยากาศวันนี้
โอ้สนุกครับนะฮะคนเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งนะที่พวกเรารวมใจกันสำหรับคนกีฬาอย่างเราต้องมาเชียร์ทีมไทย
ใช่ไหมครับ
ชนะด้วย
เดี๋ยวมันดูกันนะต้องยิงได้อีกป่ะพี่ดูแล
ยิงอีกเรื่อยๆ
ยังไงพี่เจี๊ยบสนับสนุนทีมชาติไทยตลอดนะ
สนับสนุนอยู่แล้วครับ
ครับ
มาบล็อกเร็วครับเล่นสั้น ชนาทิพย์คือให้ธีรทรน้ำหนักขาดแต่ยังขวางให้อยู่ธีรทรเลือกยิงโอ้โห ซ้ายของธีรทรบุญมาเปิดขึ้นมาครับ เบียดกันแล้วเป็นเหลี่ยมที่ไทยได้สารัต ให้ที่เสกสรรเสกสรรขวาเลยครับโอ้โห เหลือจะเชื่อครับ
จูดจูด โอ้ย ตาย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 เจต้องไปปอบเลยเจปอบเลยเจปอบเลย ครับย้อนวัยครับเมื่อก่อนก็ นั่งสองแถวจารุสรไปเรียนครับธรรมศาสตร์คลองหลวงคออันนี้ก็เลยไปนั่งลงไปทางธรรมศาสตร์หน่อยย้อนรอยหน่อยด้วยครับเป็นไงครับ เรือสองแถวเลย รถสองแถวมาแล้วครับเดี๋ยวก็รอเอกกี้ครับที่ก็อยู่ ตรง หน้า อะไรอะมหาลัยธรรมศาสตร์ครับอยู่หน้าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รอเอกกี้มารับครับโอเค นี่ครับเจอร้านโตเกียวเดี๋ยวแวะกินหน่อยครับ ก็ซื้อโตเกียวกินก่อนครับย้อนวัย ระหว่างรอเอกกี้ซื้อแล้วติดปากเรากิน ขอให้เอกกี้มารับผมค่อยเข้าไปกันวันนี้เอกกี้มารับครับ
รับด้วยมอเตอร์ไซค์วันนี้
เฮ้ยเสื้อมันเด่นมากเลยเนาะมองเห็นไกลๆเลยอ่ะ
ใช่ นานๆจะใส่ทักทีตัวนี้
แล้วใส่ดีปะ
ใส่ดีผ้าดีมากเลย
ใช่ปะ
ใส่ไปตีแบดอ่ะ
<laughs> ไม่เราต้องการให้เหงื่อออกเยอะนะ
ใช่ใช่
ปะเดี๋ยว
ซับเหงื่อด้วยไม่เหม็นอับด้วยตัวเนี้ย
จริงเหรอปะเดี๋ยวเข้าไปในสนามกันโอ้โหก็ on tour ครับ ไป งบน้อยก็จะมาเนี่ยครับ
ใช่หาที่จอดง่าย
แอปอะไรนะ แอปงบน้อยก็ต้องพึ่งวินมอไซค์ นะฮะว่าไงครับอันนี้พกวินมอไซค์ส่วนตัวเพราะ
โอ้โห
วินมอเตอร์ไซค์ตากล้องและปิดเก๋อ
ปกติไม่ค่อยขับมอเตอร์ไซค์นะเนี่ย
ไอ้ป่ะ เฮ้ยมันไวดีนะโอเคเดี๋ยว
มันสะดวกมันสะดวก
โอ้เย็นดีว่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันที่สนามครับข้างหน้าธรรมศาสตร์ครับตอนนี้ก็ ตอนเย็นครับรถก็เริ่มออกครับเริ่มติดละ แต่เรามอไซค์แล้วครับ
นั่นไงมอไซค์
ธรรมศาสตร์รังสิต
เขาจอดอยู่ข้างใน
เนี่ยเดี๋ยวเรา มาดูกันตรงนี้ครับนี่ครับในตอนเย็นสวยงามเด็ก academy มากันบานเลยครับนี่ครับ ส่วนนี้ก็ร้านค้าใช่ไหมเอกกี้
หอมเลย
หอมเลยหิวเลยนี่ครับ
ได้กินปลาหมึกย่าง
ไปเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าครับ นี่ก็แฟนบอลไปแลกบัตรก่อน นี่เดินมาก็เจอ มาก็แหมทักทายนึกว่าใคร
นึกว่าใคร
ราชบุรีไปบ้านเดี๋ยวเจอกันราชบุรีนะ
ได้ครับ
วันนี้ดูแล้วต้องยิงอะนะ
พี่เจยิงมาสว่าข่าววันนี้
เยอะด้วย 2ลูก 3ลูกต้องมีนะ
เออมีเจกับจูดอะจอกลางสองจอ
เพราะเป็น บทพิสูจน์ของฮัสสันด้วย
สองจอ
โอเค
แน่นอน
แน่นอนนะ
สองจอ
โอเคครับเดี๋ยวไปเชียร์กันโอ้วาเลตคึกคักเลยอ่ะ คุ้มวาเลตครับคึกคักเลยครับวันนี้
สวัสดีครับ
อันนี้พี่ชื่ออะไรนะครับ
เทิดศักดิ์ครับ
พี่เทิดศักดิ์นะครับ
ครับ
อ้าวอันนี้เขาบอกว่าดราม่ากันจ้างมากัน700 <laughs> เป็นไงครับบรรยากาศ
บรรยากาศตอนนี้คน เกือบเต็มแล้วครับ
ผมบอก
คิดว่าน่าจะประมาณ10,000ขึ้นครับ
ใช่ป่ะผมบอกเลยทีนี้ผมไปมานะ
ครับ
ผมไป ตรงซื้อตั๋วนะ
ครับผม
โซน E โซน W เต็มนะครับพี่เหลือได้
ครับ
N S นะ
ครับผม
นี่นะสิ่งที่ตรงกันข้ามเลยพี่ นะ
ยังไงคนไทยก็ต้องเชียร์บอลไทยอยู่แล้วครับ
ใช่ ใช่มัน
ครับ
เขาเรียกไงอ่ะมัน
มันอยู่ในสายเลือดแล้วครับ
เลือด ใช่เลือดสีแดงน้ำเงินมันอยู่ในสายเลือดนะพี่เนาะยังไงก็ธงไทยลงมาแปะไว้ที่หน้าอก
ครับผม ครับผม
โอเคแล้วไงเดี๋ยวเชียร์ด้วยกันด้วย
ครับผม
ครับสวัสดีครับนี่ดู
ใช่ครับ
สวัสดีครับผม
พูดเกี่ยวกับวันนี้ด้วย
ก็วันนี้เนาะเป็นเกมอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทยชุดใหญ่เนาะ
ไหนเขาบอกมา700อ่ะ
กับสิงคโปร์อุ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ก็สมาคมบอกว่า4,000
<laughs>
กว่าเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะ
ใช่ โซน A โซน W หมดนะไม่มีขายไม่มีผมไปที่ไทยทิเก็ตแล้วจะซื้อให้รุ่นน้องเหลือ
มี
N กับ S
อ๋อเพราะว่าเขาไม่เปิด <laughs> เขาไม่เปิดขาย
ใช่ <laughs> อันนี้ไม่รู้นะแต่ผมว่าไม่น้อยหรอก
เออ ก็เยอะอยู่เยอะอยู่ดูจากสายตาเนาะทั้งเด็กๆด้วยทั้งพวก
ได้
academy เนาะก็หลายหลากหลายเยอะก็
ยังไงเราก็สนุกบอลไทยอยู่แล้วพี่นะ
ใช่ก็มีเวลาก็มาชมมาเชียร์กันมาให้กำลังใจนักเตะ
ได้เดี๋ยวเราขึ้นไปเชียร์ด้วยกัน
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันในสนามครับผม
ครับ นี่ครับ Academy ครับก็ให้สัมภาษณ์อยู่ครับ กับสื่อครับ โอ้เอก Academy มาบานเลยว่ะเอก นี่ครับ Academy ครับบอกเลยว่าเยอะเลยครับ
อันนี้น่าจะของเทโลว่าเห็น
ใช่ป่ะแล้วนู่นดูเลย
เสื้อ
รถก็บานเลยอ่ะ นี่ครับ Academy มาเยอะนะดูเด็อันนี้ก็ Academy อันนู้นอีก ใช่ เยอะมาก สวัสดีครับ อันนี้มาจาก Academy อะไรครับใครพูดมาจาก Academy Starter นะครับ ชื่ออะไรกันบ้างชื่ออะไรกันบ้าง ครับชื่ออะไรครับ
ไบตันครับ ชื่ออาร์ตี้ครับ
ครับ
ชื่อแอลครับ
วันนี้มาเชียร์ใครบ้างครับ วันนี้มาเชียร์ใครบ้างทีมชาติไทยเชียร์ทุกคนมี เราชอบใครเป็นพิเศษไหม
พี่เจชนะ
พี่เจใครชอบพี่เจยกมือขึ้นครับโอ้โห อย่างนี้ก็ต้องเคยไปดูที่สนามบีจีป่ะ ไปดูพี่เจนะเคยครับแล้วว่าวันนี้ถามเราแล้วกันใครจะตอบพี่ วันนี้ ทีมชาติไทยจะชนะสิงคโปร์เท่าไหร่ดีชนะไหมชนะไหม เท่าไหร่เท่าไหร่ 3-0 เอ้ยแล้วมีใครอยากพูดอีก มีอะไรจะพูดถึงทีมชาติไทยหน่อย
สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้
ได้ครับใครอยากพูดอีกครับ ไม่มีนะโอเคขอบคุณมากเลยครับน้องขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ผมก็เจอตลอดนะแนะนำตัวอีกทีครับพี่
ครับ ผมคุณมื่นไทยแลนด์ฮะ
ใช่พี่หมื่นเนาะ
ครับผม
วันนี้ไหนเขาบอกว่า700คนพี่
เจ็ดแล้วอุ้ยเยอะนะเยอะมากนะวันนี้เขาอาจจะ
<laughs> ใช่
คอนเทนต์
คอนเทนต์นะครับ
วันนี้เยอะมากครับเยาวชนเพียบเลยอะคาเดมี่เต็มแล้วก็แชมป์วันนี้มาด้วยนะแชมป์นะ
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
นู่นแชมป์มาด้วยนะ
ใช่ใช่อบจ
อบจชัยนาท
โอเคโอเคโอเค
แชมป์จุดสีมาด้วยครับวันนี้สนุกแน่ฮะ
ฝากอะไรถึงแฟนบอลที่เชียร์ทีมชาติไทยหน่อยครับพี่
ต้องบอกว่า เราท้อได้นะแต่อย่าถอย
ใช่ป่ะ
โมโหได้ครับแต่อย่าโกรธนะครับโกรธได้ก็อย่านานนะครับสุดท้าย
ได้ครับ <laughs> ได้
ทีมชาติไทยเราครับเราต้องการเสียงเชียร์นะครับน้องๆนะที่ลงไปเล่นเขาต้องการกำลังใจครับเพราะนั้น
ครับ
เราอย่าไปนึกถึงอะไรเลยปล่อยมันไปครับสิ่งที่เรานึกถึงคือประเทศชาติเราส่งกำลังใจให้นักกีฬาครับเต็มที่ครับผมสู้ๆครับไทยแล
ใช่ ครับ
นด์
สิ่งที่เรานึกถือพี่ธงไตรรงค์อยู่ที่อกไง
นี่
โอเคครับพี่เราเดี๋ยวไปจะลุยกันครับ
เจอกันครับไทยแลนด์ไทยแลนด์
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยเผื่อใครไม่รู้จัก
สวัสดีครับ เกียรติครับ
ชื่ออะไรครับพี่แนะนำตัวอีกที
นิดค่ะ
ฝากถึง แฟนบอลชาวไทยหน่อยพี่
ก็ ถ้ามีโอกาสก็ลอง มาดูกันครับ ฟุตบอลไทยยังไงก็สนุก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ยังเชียร์ฟุตบอลไทยอยู่
ใช่ไหมครับ
ครับผมคนที่อยู่รอบข้างเราก็เพื่อนฝูงกันทั้งนั้นมาเลยครับ สนุกดี
ครับพี่นิด
ครับ
ถ้าไม่ได้ก็เชียร์กันที่หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าจอได้นะคะ
<laughs> ได้ครับ โอเคครับอันนี้ครับพี่ๆทั้งสองคนครับถ้าไปไหนก็เจอตลอดก็ทักทายกันได้โอเคครับสวัสดีครับจ้าเอ๋
ครับ ครับครับครับโอเค
นะฮะวันนี้มากับใครครับ
วันนี้มากับ พี่เปียกแล้วก็หลานชาย
แกล้งถามอย่างนั้นแหละทักเขาเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็แก๊งกระต่าย
เนี่ยทีนี้ผมเดินมาจากตรงนั้นเลยเดี๋ยวผมไปเดินถ่ายก่อนพี่
แสบ โอเค
เจอกัน
บาย
โอ้โห เป็นวันที่เด็กเยอะมากเลยใช่ป่ะเอก
วันเด็กมันคือวันเด็กครับ
อันนี้วันเด็กใช่ป่ะ
วันเด็ก
นี่ครับบรรยากาศครับบอกเลยว่าเด็กๆเยอะมากครับเจอกันอีกแล้วบีจีก็เจอทีมชาติไทยก็เจอ แนะนำตัวอีกทีครับเผื่อใครยังไม่รู้จัก
ชื่อหญิงค่ะ
แล้วเราครับ
ชื่อพีทครับ
ทีนี้เดินมาบอกผมว่านั่งกันคนละโซนเนาะ ใช่อ่ะวันนี้ดีกว่าหญิงว่าวันนี้ติดตามใครพิเศษ
วันนี้เหรอชนาธิปดีกว่า
วันนี้ ชนาทิพย์มาตามชนาทิพย์เลยนะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เป็นกัปตันทีมด้วยนะใช่ไหมครับ ฝากถึงหน่อยฝากถึงแฟนบอลหน่อย
เต็มที่ค่ะเต็มที่ค่ะ
ได้นะ
กองเชียร์ก็เต็มที่ค่ะ
ได้ครับเราอะครับ
เชียร์สารัชครับ
สารัชพี่ตังเนาะแล้วพี่ตังเขาได้กลับมาติดแล้วเนาะใช่เปล่าแล้ววันนี้อ่ะบอกฝากถึงแฟนบอลชาวไทยหน่อย
ทีมชาติ ช่วยกันเชียร์ทีมชาติไทยด้วยครับ
ใช่ไหมครับอะไรๆก็นะทิ้งมันไปเถอะเนาะนะยังไงก็ธงไตรรงค์มันอยู่ที่หน้าอกถูกป่ะโอเคอันนี้ครับแฟนบอลครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ก็เจอนะเจอน้องผู้หญิงใส่เสื้อทีมชาติไทยกับ น้องที่ใส่เสื้อบีจีนะเพราะพี่ก็แฟนบอลบีจี ชื่ออะไรครับ
ครับผมชื่อแบงค์ครับ
แบงค์นะครับแล้วเราอะครับ
ชื่อเหมียวค่ะ
ชื่อเหมียวแล้วแบงค์นี่ก็มาเชียร์ใครพิเศษ
ผมมาเชียร์สารัชอยู่เย็น
สารัชอยู่เย็นนะครับพี่ตังเชือกวิเศษอันนี้รู้จักไหม เชือกวิเศษอ่ะโอ้ YouTube นะฮะแล้ววันนี้ดูแล้วเป็นไงครับบรรยากาศ
ผมตอนแรกคิดว่าคนน่าจะน้อยกว่านี้เพราะว่าเรื่องดราม่าที่โซเชียลอะไรแต่ก็เห็นคนเยอะก็รู้สึกดีครับ
น้อย ใช่ ใช่ป่ะแต่ที่ไหนได้เพราะว่าอันนี้พี่ไป E กับ W มันเต็มไปต้องเย็นแล้วนะแค่เหลือแค่หลังโก
แล้วก็ตื่นเต้นที่สารัชกลับมาติดครับ
แล้ว ใช่ไหมครับจะถือเป็นโอกาสที่ดีเนาะฝากถึงแฟนบอลชาวไทยหน่อยให้มาช่วยเชียร์หรืออะไรเงี้ยเป็นกำลังใจ
ครับผมก็แฟนบอลชาวไทยนะครับที่หวังว่าจะให้สามทหารเสือกลับมาติดแล้วรอบนี้กลับมาครบแล้ว
ใช่ มาแล้วนะครับมุ้ยก็มา
ใช่มาครบแล้ว ใช่ครับมา
อุ้มก็มาสี่เลยนะที่จริงอ่ะ
ตามความหวังของทุกคนเลยครับก็
ใช่
อยากให้ทุกคนเข้ามาเชียร์ให้กำลังใจเยอะครับเพราะว่าแฟนบอลสำคัญกับนักเตะมากๆครับ
ครับ
ให้เราทำงานให้ดีแล้วก็เข้ารอบเอเชียได้
ได้ครับแล้วเราอะครับรู้ มาเชียร์ใครเป็นพิเศษป่ะหรือรู้จักใคร
เจชนาธิป
ใช่ไหม อย่างงี้ก็ทำไมเจถึงรู้จัก ดังอยู่เนอะ อ๋อเพราะเดี๋ยวคราวนี้ถ้าเรามาบ่อยๆเราก็จะรู้จักละโอเคอันนี้ครับน้องๆครับขอบคุณครับอันนี้ครับเข้าแถวซื้อตั๋วครับนี่ก็เหลือแค่หลังโกนะครับ สวัสดีครับเปรมไทยแลนด์
สวัสดีครับ
เปรมไทยแลนด์
Thailand
ไทยแลนด์
Thailand
เปรมนี่สนับสนุนทุกทีมเนาะแล้วก็ทีมชาติด้วยไม่มาไม่ได้ไงเนาะ ใช่ป่ะ ฝากถึงเอ้ยวันนี้มาดูใคร
มาเชียร์เมสซี่เจ
ใช่ป่ะตั้ม วันนี้เดี๋ยวแป๊บนึง วันนี้มาเชียร์ใครครับ
เชียร์เมสซี่เจครับผม
มาเชียร์เจนะ
ใช่ครับ
แล้วฮับสันไม่เชียร์หรอ
ไม่เอา
เฮ้ย <laughs> โอเค
เมสซี่เจดีกว่า
แล้ววันนี้ดูแล้วเป็นไงเชิญชวน
3-0
3-0 อุ้ยวันนี้
ผมมาเรื่อยๆดู
แฟนเยอะนะ
ใครว่าไม่ดูบอลดู
ใช่เยอะมาก
แถวเยอะจะซื้อบัตรโอ้โห
โอเคอันนี้ก็เปรม
เมืองทอง
ไม่ใช่เปรมไทยแลนด์โอเคครับขอบคุณครับน้องเปรมแม่น้ำต้มมาขายวะ
ไทยแลนด์ เอามาขายพี่
เฮ้ย
แต่การแม่งโอ้โห
โอเคนี่เปรมครับ
เที่ยวเมือง
อันนี้เปรมบีจีครับแปลงตัวเป็นแปลงสวัสดีครับ
เป็นเมืองทอง
ครับผม
สวัสดีครับวันนี้มาเชียร์ใครพิเศษเปล่า
ก็มาเชียร์หมอนทองครับ
<laughs> หมอนทองไม่มานะมาจากชัยนาท ใช่วันนี้ทีมชาติไทยมาเชียร์ใครพิเศษปะมีนักเตะหรือ
ก็ เอาเจชนาทิพย์อะครับผม
ใช่ปะ
ได
แล้ว
้
ได้ไปดูบีจีมั้งเนี่ยไม่เจอเพื่อนเลย
ไม่ไปเลยเพื่อน
ถ้าไปทักโยนะเดี๋ยวโยหาบัตรให้
ได้ครับ
โอเคครับอันนี้เพื่อนตั้มโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันแนะนำตัวอีกทีครับ
นักกอล์ฟบาดาลครับผม
เจอกันประจำเข้าไปกดไลค์ให้ผมตลอด
เจอกันประจำครับ ใช่ครับ
แล้วดึกๆด้วย
ครับผมต้องมาหลังเที่ยงคืน
<laughs> ใช่ว่า
ถึง จะมีไลฟ์จากผมครับ
ได้ครับ
เวลาทำหากิน
วันนี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษป่ะครับมาไปกอบ
โดยรวมครับทีมชาติไทยครับพี่ทั้งหมดครับไม่ว่าใครจะติดหรือไม่ติดครับส่วนน้องรักผมครับพี่อุ้มกลับมาติดอันนี้ยินดีมากๆครับครับผม
โดยรวมนะ ใช่ไหม ใช่ไหมครับเขาที่ครบแกงแล้วนะ
โอ้โหก็ขาดธีรศิลป์เสียดายที่ถอนไปก่อน
อืมครับ
มีอาการบาดเจ็บครับผม
แล้วว่าวันนี้ไงครับฮัดสันคุม
ก็ต้องดูครับในการนัดแรกครับในการทดลองเกมทุกๆอย่างนะครับทุกอย่างต้องมีเริ่มต้นเสมอครับ
นัดแรก
เราลืมอดีตแล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่ครับ
<laughs> ใช่พูดได้ดีมากเลยพี่
บอลไทยยังไงคนไทยต้องเชียร์
โอเคครับเย้ครับโอเคขอบคุณครับ โอเควันนี้มาโซนบิลครับน้องครับ
อันนี้สแกนหลังมือนะคะ
เนี่ย
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ร้อนเนาะ
ร้อนค่ะ
โอเคครับไปขึ้นกันอันนี้บรรยากาศครับ
ปฏิวัติคำไหม
นี่บรรยากาศนี่ผมอยู่ W ครับ
Number 2 เควินดีลงนำ
เควินครับจะมาติดครับ
หมายเลข3 Number 3 ธีรทรบุญมาทัน
ชีละทร
หมายเลข5 Number 5 สาเหวิบูลย์อารัตอยู่เย็น
เดี๋ยวแป๊บนึง ตาลาดูเย็น
หมายเลข7กัปตันทีมหมายเลข8 The Team กัปตัน Number 18 ชนาธิป สงกระสิน
ชนาทิพย์ครับชนาทิพย์วันนี้ชนาทิพย์เป็นกัปตันทีมครับ นี่ครับเจครับ เจก็อยู่ไงครับ เนี่ยเตะครับ เตะก็เดินครับ นี่เจ ชนาทิพย์ เข้าแล้วครับทีมชาติไทยสิงคโปร์ ครับนักเตะออกแล้วครับ อันนี้ก็อุ่นเครื่อง
เรามอไซค์มาจอดตรงนี้เหรอ เขาไม่ได้จอดอะไร อ๋อน่าจะมาตรงนี้ใช่ป่ะมันต้องไปเข้าตรงนู้น ขับออกไปข้างนอกแล้วไป ใช่
นี่ก็ใส่เสื้อสีดำครับเจอสิงคโปร์ครับใส่ผู้มาเยือนใส่เสื้อสีแดง
เขาขับไปวนตรงนู้นเลยแล้วก็แลกขวาแล้วก็เข้าตรงถนนเนี่ยแล้วก็วิ่งมาเลย ดีนะมาทัน ไม่ได้ไงคนขึ้นแล้วพี่
เจชนาธิปครับก็เป็นกัปตันทีมครับนี่ก็ลงสู่สนามแล้วครับ
ไม่ทำไมเราไม่เจอวะ
นักเตะลงสนามแล้วครับ เดี๋ยวรอดูชม เกมเริ่มแล้วครับ ไทยก็เสื้อดำครับจากซ้ายไปขวาสิงคโปร์ก็เสื้อแดงครับ
ลง เอ้าทำไมไม่พลิก
ใครลงบ้างวะเนี่ยอุ้มก็ลงเป็นกลาง
อุ้ม อุ้มกลาง
ตังก็ลง มิเคลสันสารัตอยู่เย็นก็ลงนะอุ้ม
เนี่ย
นะมิเคลสันนี่
ล้ำเปล่าล้ำเปล่า
เดวิด สุวชัย โอ้โห
ง่าย
สั้นคุมอยู่ข้าง
เด็กจับถือไว้ยังดีๆอยู่ ไม่จับ
มาแล้วครับ อุลต้าครับไทยแลนด์ แต่วันนี้มาไม่เยอะครับ เชียร์ไทยพาวเวอร์ครับ ตกลงตีกลองได้กันแล้วใช่ไหมพระเอก
เราจะได้เอาเข้ามั่ง
สุภชัยใจเด็ดออกครับ ธีรศักดิ์เผยไม้ลงเล่นแทนครับกินนี้ครับเจ็บครับ เจครับ ออก ชีวิน โอ้โห โคตรสวยเลย โคตรสวย บอกเลยว่าโคตรสวย สวยสดงดงามต้อง ซาลาจูเย็น สวยงามครับสวยงามบอกเลยเช็ดคานลง สวยสวยมากบอกเลย
แต่ยิงยิงยิงดี
มาแล้วธงชาติขึ้นเว้ยเอ็ก เนี่ยอุลตร้าไทยแลนด์ครับ กลุ่มนี้บอกเลยสุดยอดสุดแล้วอะไรครับเนี่ย
ง่ายนะ
ง่ายเกิน ง่ายเกินสิงคโปร์ตีเหมอ 1-1อะไรครับเนี่ยง่ายเกิน สาระเตะมุม
เอออย่าไป ล้างเตะหน้า ร้อย
นี่ก็อุลตร้าไทยแลนด์ครับก็ยังร้องเพลงเราไปครับ2-2เจลงมาแล้ว ไม่แล้วไม่ได้แล้ว
ช้าแล้ว
ช้าแล้ว หมดโอกาส โอ้โหหลุดอ่ะ
เควิน
ทำไมต้องเควินเนี่ยหลุดบ่อยมากเลย ต้องเปลี่ยนตัวแล้ว ด้านซ้ายอ่ะโคตรรั่วเลยเราอ่ะ
ยังไงกัน
ด้านซ้ายเรารั่วมากเลยอ่ะ
เปิดมาง่ายๆเลยพี่แก
ใช่
ไม่เติม
โอ้ยอะไรวะ ไม่โอ้ยอะไรวะเนี่ย เอาแล้ว ทด2 นาทีครับ
เควิน เอา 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 เอา
เฮ้ยอีสานเหรอ เฮ้ยว่างเลย
ดีนะ
หมดเวลา
แล้วแถวนี้ไม่มีหาอะไรกินเลย เมื่อกี้เดินมามีร้านอะไรบ้าง อยู่ฝั่งนู้นหมด อ่ะ กินไปเลย
หมดครึ่งแรกครับเสมอกันอยู่1-1แล้วครับ
เฮ้ยใครมัน
เจครับเดินเข้ามามิกิสัน
ไอ้นี่ไง สุภชัยสุภชัยใช่เจ็บหนักป่ะนะ
ธีรศักดิ์ครับ อุ้ม พรรษา
ผมว่าตอนลงขาดวิที่มันโหนหม่งแล้วลงแล้วผมว่าหมด
เดี๋ยวรอดูครึ่งหลังครับ
มันลงไม่เป็นธรรมชาติ
สวัสดีครับพี่แลมโบ้
สวัสดีครับผม
นี่แลมโบ้ในตำนานผมดูจนจบเลยพี่
สวัสดีครับกับจับมัน
ฮะ <laughs> วันนี้มาดูทีมชาติไทยเป็นไงบ้างครับพี่ดูแล้ว
อ๋อก็
น่าจะครึ่งหลังครึ่งแรก1-1ครึ่งหลังจะเป็นยังไงครับดูแล
ครึ่งแรกเหมือนกับว่าเครื่องยังไม่ติดนะครับ
จากการทำ ครับ
ก็ยังอุ่นๆอยู่แต่ครึ่งหลังน่าจะมันฮะแต่เขาตัวใหญ่มากฮะแต่เห็นได้ว่าพัฒนาการหรือการวิ่งตะลุยของเขาเขามีกองหน้าประเภทแบบ
ใช่ไหมครับ ลูกครึ่งก็เยอะเนาะพี่เนาะ
ลูกครึ่งเขาเยอะแล้วก็เรี่ยวแรงเยอะฮะเพราะฉะนั้น
เร็วนะ ปุ๊บมาถึงหน้าตูเหมือนกันเนาะถ้าเราหลุด
หน้าตูตลอดครับตอนนี้ครึ่งหลังลุ้นดูครับผมคิดว่ากลับมาได้แน่
แล้ว ทัศนะพี่ว่าครึ่งหลังจะเป็นไง นะผล
ครึ่งหลังเขาก็น่าจะเต็มที่เหมือนกันเราก็เต็มที่เหมือนกันฮะ
ใช่ครับ
แมตช์นี้พลาดไม่ได้ไงต้องร่วมใจกันเชียร์ครับผมเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าซัดให้นิ่งชิงให้แม่น
ได้ครับ ครับโอเคครับครับพี่2-1แล้วครับทีนี้ได้ยินจากข้างสนาม
จริงแล้วเหรอ
ใครยิงอะน้อง สาระครับมาแล้วเจี๊ยบ นี่วันนี้เจอพี่เจี๊ยบเลยครับอยู่ข้างสนาม
ครึ่งหลังพอดี
ครึ่งหลังพอดีทีนี้ไม่ทันนะพี่เจี๊ยบได้ยิน
ไม่ทันลูกเมื่อกี้นะฮะตอนนี้ก็2-1แล้วบอกแล้วไงมันก็เมืองไทย
เจี๊ยบ
สุดยอด
ยิงเข้าป่ะลูกนี้
เฮีย ไม่เคยเห็นเข้านะแต่ลูกเรียกเข้า
<laughs> อ่ะมาแล้วครับสาระอยู่เย็น เจี๊ยบ อุ้มครับ นั่นแหละ สวัสดีครับ
โอเค
พี่เจี๊ยบ
เชียร์ทีมไทย
เป็นไงครับบรรยากาศวันนี้
โอ้สนุกครับนะฮะคนเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งนัดที่พวกเรารวมใจกันสำหรับคนกีฬาอย่างเราต้องมาเชียร์ทีมไทย
ใช่ไหมครับ
ชนะด้วย
เดี๋ยวมา
ก็จะ
ดูกันนะต้องยิงได้อีกป่ะพี่ดูละ
ใช่ ยิงอีกเรื่อยๆ
ยังไงพี่เจี๊ยบสนับสนุนทีมชาติไทยตลอดนะ
สนับสนุนอยู่แล้วฮะ
ครับถ้าใครอยากเจอพี่เจี๊ยบไปเตี๋ยวเต็มตีนเจี๊ยบ
เดี๋ยวจะตีนได้ทุกวันครับ
ได้ครับโอเคครับ
เป็นชิด
โคตรสวยเลยถ่ายไม่ทันอีกแล้ว ถ่ายไม่ทันเลยพี่ถ่ายไม่ทันไม่นึกว่ายิงไกล
ซัดให้นิ่ง ซัดให้นิ่งซัดให้นิ่งครับผม
ถ่ายไม่ทันพี่
3-1
เสกสรร สวยมากเลยอ่ะ เสกสรรราตรี
เนี่ย
โอ้โหสวยว่ะ
เสียบ
โอ้ อะไรเนี่ย อีกแล้วเหรอ โดนตีไข่แตกไปอีกแล้วโอ้ตายเลย
เอาเช็คออก แสดงว่ามันไม่ได้เป็นกองหน้าพี่ กองหน้ากินปีกไม่เสียมาแล้วปัดออก เป็นฝั่ง
โอ้ย
วิ่งมาตั้งไกลใช่ไหม
เดิมมือครับ
โอ้ดึงขนาดนั้นไม่ฟาวเหรออาจารย์ โอ้โหเสื้อทั้งขาด
นะใครนะเอก23
เอ็มมาวิเว่ จอแดนเอ็มมาวิเว่
จอแดน ได้ลงว่าดูแล้วน่าจะได้ลงนะ
ลงแน่นอนยิง
เอเมเว่ลงไปแล้วใช่ป่ะ แล้วอายุก็น้อยด้วยเนี่ย
ไม่รับนะลูกเนี้ย
โจ๊ดครับ โจ๊ดโดนเขี่ยล้มในเขตโทษแล้วก็ถือลูกบอลเองเลยแปลว่าโจ๊ดแม่งอยากยิง โจ๊ดครับโจ๊ดบอกแล้ว
เออ ผมไม่ยิงข้ามขาด
ถ้ายิงไม่เข้าทำไงวะเนี่ยฮาเลย โจ๊ด โอ้ย ตาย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 เจต้องไปปอบเลยเจปอบเลยเจปอบเลย ตายเลยตายเลย
แต่มันก็เน้นแล้วนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสียดาย แม่งมั่นใจตัวเองสูงอะ ลูกครึ่งอย่างเงี้ยแหละ
แต่ก็ชนะ
เสมอเอ้ยไม่ใช่ไทยก็ชนะไป3-2ครับ นี่ครับบรรยากาศ
แต่พูดถึง
เดี๋ยวนักเตะครับก็เดินจับมือกันครับโอเคนี่ครับเจชนาธิป
แต่ผมว่าผมชอบเขาเล่นดีนะ
นี่นักเตะครับ นี่ครับนักเตะสิงคโปร์ครับอันนี้ก็ทีมชาติไทยครับ นี่ครับนักเตะครับก็เดินไปขอบคุณคุณอุลต้าครับนี่ครับ อันนี้ก็เชียร์ไทยครับ power นักเตะก็มาขอบคุณครับ เชียร์ไทย power ครับ นักเตะครับ เดินไปขอบคุณครับแล้วก็แฟนบอลก็ขอบคุณนักเตะครับ ไทยแลนด์ไทยแลนด์ นี่ มาละอุ้มนำทีมเลยอุ้มครับ นี่เดินมาขอบคุณ
ที่ไปช้อนเบนเดวิสมาบีจีเนี่ย
สาระจุเย็นเจครับ จะบอกคุณประวินก็ไม่ได้
ช้อนเบนเดวิสมาบีจีเลย
นี่ตาเจตาเจตาเจ
ไอเจ
ไปแล้วกัปตันเจครับนำทีมเลยกัปตันเจนี่อุ้มครับธีรทร
เจ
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 เจเจเจ เจครับลูกพี่เจตาเจ ลูกพี่ ไอ้บกไม่มานะ
มันเห็นแล้วเราเจ
อะ
มันเห็นแล้ว
เรียกตังค์เนี่ยตังค์แม่งหาตัวยากที่สุดเลย
ตัง
ตังใช่ไหม
มันไม่ค่อยหันแล้วหรอก
ตัง
ตังอยู่
ต้องเจอผู้หญิง เรียกครับสันหน่อยฮัสสันครับ
ฮัสสัน
ฮัสสันโอเค เอาตบมือตบมือ น่า ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้เดี๋ยวก็ลืมโอเค สวยงาม นี่ครับบรรยากาศครับ กลับบ้านกันครับ
คนนั้นนี่มาทุกงานเลยนะพี่
ไปกลับบ้านกันครับ